สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พิมพ์ค่ะ
เอมี่ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ศรีราชานะคะ ทุกคนเรากำลังจะ นั่งเรือนะคะ ไปที่เกาะสีชังนะคะ ตอนนี้ก็กำลังรอเรืออยู่นะคะ ทุกคน คุณเนี่ยตื่นเต้นไหม
ไปแล้วบ๊ายบาย
อะไร
เรือยังไม่มา
อ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆอ่ะน้องพิมพ์นำเสนอหน่อย โอ้โหเรือสปีดโบ๊ทคันไหนคันนู้นหรือเปล่าที่มีอวนตามหลังหรือเปล่าสีแดงๆ
น่ะ
ไม่ใช่แล้ว
<laughs> เอ๊ะมันเรืออันนั้นมันเรือตังเก <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ
ว้าว
ท่าเรือศรีราชา
วันนี้มีใครมาบ้างวันนี้มี พี่แอนมีคุณแม่แล้วก็มีน้องเบิร์
ผมเบ้าสวัสดีครับ
น้องเบิร์
ไม่ของ
แล้วก็นักร้องเรามากันสองท่านนะครับน้องเอมี่กับพี่พีมนะครับอ่ะไปลุยกัน
ของพี่บอล
เดี๋ยวเราไปลงเรือกัน โอเค
ของพี่บอล
เรือลำไหนบอล
ดูใกล้ๆหน่อยเขาบอกหลังคาเขียนว่าจ่อย
แสดงว่าไม่อ้วน อ้วนเด้อ โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับ ดวงอาทิตย์เหลืองอลาม เดี๋ยวเราไปดูเรือเรานะครับปกติเราจะต้องนั่งเรือ เป็นเรืออะไรนะ ฝั่งนี้ใช่ไหม ตอนนี้เป็นบัตรราคาเท่าไหร่
รอมาลองนี่มาแล้วมาแล้วนี่
คนละ60 บาท
สีฟ้านี่
อ๋อ อันนี้คือเรือเรานะครับใช่ไหม ไหนจ่อยจ่อยใช่ไหม
นี่ไงวิ่งมาแล้วเนี่ยสีฟ้าเนี่ย
อ้าวแล้วไหนจ่อยอ่ะ
จ่อยไหมนะ
<laughs> ใช่ไหม อ่ะในฝั
ไม่หลังใหญ่ไม่กระแทก่
งนี้เราจะเป็นเรือที่เราจะต้องโดยสารไปนะครับ
ใช่ไหมหลังคาเขียนว่าจ่อย
ใช่ไหม
จ่อยใช่นั่นแหละดำ
อ๋อนี่ครับเรือเรามานะครับ โอ้ แต่บรรยากาศสวยครับวันนี้ อ้าวไปขึ้นเรือกันได้ก่อนเดี๋ยวมาช่องนี้นะแคบมาก เราจะไม่ลงเรือกันนะครับ เดี๋ยวมาดู การขนสัมภาระ <laughs> เราต้องใช้แรงงานคนหุ่นดีนะครับ <laughs> ข้างล่างเลยนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ไปลงเรือครับผม เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับ ไป เรือเรามาแล้วครับเรือเรามาแล้วครับ
ไม่ต้องกลัว
ไปเลยขึ้นเรือเลยไป พี่วันลงไป โอเค บรรยากาศสบายๆครับผม นี่เรือเริ่ม
ก็โล่งดีนะคะ
ออกจากฝั่งแล้วนะครับผม
เหมาเรือ
นี่ รู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
จะเป็นลมแล้ว
จะเป็น <laughs> ดูนักร้องเราครับ อ๋อ แม่ อ๋อบรรยากาศ นะครับ
ไม่หลงอยากเอา
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ ข้าวที่กินมามันจะไหลลงมาแล้ว <laughs> โอ้โห <laughs> สนุกป่ะ
ไม่สนุกจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เก่งเก่งนั่งเก่งเลย
หลายคนสนุกนั่งอยู่หัวเรือ <laughs> โอ้ เป็นไงบ้างคะสาวๆ โอ้ รู้สึกยังไงบ้างน้องเอก รู้สึกยังไงบ้าง ถึงกับอ้าปากค้างเลย ตอนนี้มุ่งหน้าไปไหนครับน้องเพลง
ไปเกาะสีชังค่ะ
ไปเกาะสีชังเอมี่เคยไปไหม
ลงไปแล้ว ปากเลย
แสดงเก่งนะเนี่ย โอ้ ขึ้นใหญ่ ไม่หุบปากเลย
ไหม
อันนี้อะไรพี่พี
ไม่สนุกจะตายแล้วค่ะ
อันนี้เขาเรียกอะไรฮะ
ตายแล้วค่ะ
อาคาร เป็นโลโก้ของที่นี่เลยใช่ไหม
ถามเอมี่ดิหนุกไหม
เดี๋ยว ดูหน้าพี่สนุกไหมลูก
หนุกมาก
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ไหนบอกจะกินขนมในเรือไง
เออแต่บอกกินขนมเรื่อย
แหมข้างล่างนั่งลงไป
โอ้
<laughs>
โห นะครับ กับบรรยากาศของเกาะ
เออเสียใจ
สบายๆครับ
กลัว
ไม่ครับจังหวะหัวน้ำขึ้นมันเป็นคลื่นสามเส้าเราถ้าเบาเราเปียกทั้งลำ
อ๋อ
ที่หยอดได้
ตอนนี้เรากำลังจะถ่ายนักร้องนะครับ มาเลยค่ะน้องพิมพ์
ใส่เบื้องหลัง
เอาขาลงไหม
ฮะ
ป้าจะเอาแบบปล่อยหรือว่า
เอามัดผมดีกว่าล่ม นี่บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับ
ข้างบนก็มีเรือที่จะยกด้วย เต็ม
ตอนนี้นะคะก็ถึงที่เกาะสีชังแล้วนะคะ
โอ้โห เดี๋ยว น้องพิมพ์สดชื่นนะแต่ดูบางคน ไหนบอกจะกินขนมบนเรือ รู้สึกยังไงบ้าง <laughs> ดูนะยืนตรงเคารพธงชาติเลยทีเดียว มึน อ่ะเป็นไงบ้างครับน้องพิมพ์
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากเลยไส้ยอกไหม <laughs> เอมี่ไส้ยอกไหม
ใส่รวมกันหมดแล้ว
หน้านี่เหลืองเลยอ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศโดยรอบครับอุ้ยบรรยากาศดีมากนะฮะดู
แล้วนาง
ไปเราไปดูรถเราไป
หมาย
ดูรถเรา เป็นไงบ้างเหงื่อตกกันเลย ภารกิจสำเร็จหรือยัง
วันนี้จะไม่กลัวแน่นอนค่ะ
ภารกิจสำเร็จยัง
ร้อนมาก
เอมี่บ่นว่าอะไรนะเอมี่บ่นว่าไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย
เหนื่อยแล้ว
พี่พีเป็นไงบ้าง ร้อนดีไหม
ร้อน
จะเป็นลม
แดดสุดแล้ว
เป็นทริปที่สู้กันสุดๆเลยนะฮะตอนนี้เป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้าง
สู้แดดสู้ฝน
งานเป็นไงบ้างราบรื่นไหม
ก็ราบรื่นค่ะรวดเดียว
รวดเดียว4 เพลง ยอด อ่ะเป็นไงบ้างคุณแม่
ร้อนมากค่ะ
หอบขึ้นไหม
ร้อนสุด
เหรอ โอเคครับผมเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพกัน
ๆเอาแล้ว
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับนะครับผม จากเกาะสีชัง มีเกาะเล็กเกาะน้อยนะครับ
ถ้าพี่รู้ว่าบริษัทใคร มีปัญหากับพี่ส่วนตามที่อยากได้ให้ไปเอาคนนี้ จบแค่นั้นแล้วก็ไปข้างบนเพราะว่า